สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ ตอนนี้ ใครเข้ามาเนาะ
เอ้าเสียบอยนี่เอง
ครับ เอาแล้วเสือมาให้เห็นว่าสิเฮ็ดเวียกจะดอก้
โอ
มื้ออื่นกายมานี่มันจะบันม่วง
สวัสดีครับผม ตอนนี้อันพ่อค้าขายหมูเราเปลี่ยนมาอีกแล้วครับ
แม่ แม่แม่ผู้ใด
พ่อค้าขายหมู
อ๋อคือขับรถหรูแท้
ปา
หมูมาหามื้อเช้านี่นะเฮียออดมามื้อเช้านี่ร้าน
ดเสียบอย
เสียบอยยังมาตอนเนาะครับ
เหรียญทองโฮมพัดเพิ่นมาซื้อหมูน้ำมื้อเช้านี่เพิ่นละว่าถ้าจะไปเอาเสือไปให้ลุงพลนำไปเด้อเพิ่นว่ามื้อเช้า
โอ้
แล้ว
อืม
ฝากเสื้อมาให้บ่
เวียกเลยจะมานะ เออวันนี้เนาะ
อืม มีเสื้อมาฝากเนาะ
เสียบอยมีหยังมานี่คะนี่
เสื้อ เพิ่นเอามาให้มื้อเช้านี่ล่ะว่าสิมาทั้งพี่นะมื้อเช้ามันมาซื้อหมูน้ำเฮียออด
ค่ะ
มาเล่นน้ำมื้อเช้านี่หมู่เดียวกันนี่ล่ะก็เลย
เสียบอย
ฝากเสื้อไปแน่เพิ่นว่าเพิ่นมามื้อเช้านี่
นำเสื้อมาให้ ค่ะ
เออก็เลยยังพาดีว่างก็เลยบ่ได้เอามาให้เสื้อมาให้ร้านเหรียญทองโฮมพัดน้องแวงเนาะ
โอ้ครับ
เห็น บัดนี้พอเบิ่งคลิปเห็นลุงพลเพิ่นไปซื้อของอยู่หั่นล่ะนะ
โอ้
ตามจริงว่าสิมาแต่เช้าแล้วล่ะเออแต่เนี่ยหมู่อยู่บ้านแล้วก็ได้เอามาให้
มื้อนี้เห็นแล้วนะเนาะลุงพลเนาะ
แม่นครับผมเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่เห็นอยู่ไสครับ
เห็นตั้งแต่มาผุนแล้วมือที่สามหมดแล้วจังพ่อ
บ่ มื้อมื้อนี้มื้อนี้เห็นแล้วบ่ครับ
เห็นเห็นเห็น
บ่เห็นแล้วบ่โอ
เห็นแล้วเห็นตัวเป็
โอ้เป็นเสื้อ
้
นๆแล้วนั่งคนนั่งอยู่
จากร้านวัสดุที่เราไปซื้อนะครับเหรียญทอง
รับแม่พี่น้อง
เอา
พัดอยู่แยกหนองแวง
ไอ้
รับ
พ่อพ่อ
เอามา มา
บอกเอาสนาม
เอาเสื้อมามอบให้
เอาไปให้เพิ่นเอาไป
ของลุงพลเลยเนาะ เนาะ
ครับ
เหรียญเอาเอามาให้หมูครับของเฮียออสครับ
ร้านเหรียญทองนะครับผมที่ไปสั่งของ
สั่งของวันนี้เฮียออสมาหาผมตั้งแต่เช้าคนละมันมาเหรียญน้ำผม
พี่น้องกันบ่หน้าตาคล้ายๆกัน
แม่นครับหมู่เดียวกันนี่แหละ
ทะเลาะกับพี่น้องกันโลด
บ่แม่นพี่น้องสายเลือดเดียวกันบ่
บอเป็นสายเลือดเดียวกันกับหมู
คือยิ้มคือกัน
ต่างรู้จักกัน
ยิ้มคือกันนั่นเอง
ก็คือกันโอ้โหคือว่าเป็นที่กันนี่แหละเอาขอบคุณครับ
โอ้ให้
ครับพากันเพื่อนพ่อมพากันเพื่อนร้านหมูแล้วเพื่อเพื่อนเฮ็ดซับหมูซับหยังเพื่อเลือดมันป่งอย่างสินะเออกับพากันเพื่อนพ่อมเมื่อวานเอาไปใส่
พากันเพื่อนพ่อ ในบ้านเนาะ ครับ
ครับของมีออสครับผม
เอ่อเสือกันเปื้อนให้แม่ครัวแล้วครับ
แล้วก็ให้แม่ครัว
อันนี้มันเสียยังครับ
นะครับเสือเสือทำงานนี่แหละ
ก็ทำงาน เอาเสียทำงาน
แม่นี่ออดมาซื้อหมูผมมาเศร้า
โอ้ดีๆถ้าเสื้อทำงานนะดี
เออ
คนไม่ต้องทำ
อ่ะกินล้อ
แต่จริง
เออ
ก็มื้อนี้เพิ่นสิลงรถกันไปบ้านนางแวงพอดีหั่นนะเพิ่นออกมาหาผมแต่แต่เช้าพุ่นละ
ผู้ใดเอาต้องทำในงานน่ะ
เออ
เนาะ
คนที่เอาต้องทำงานเด้อ
เพิ่นมาหาผมแต่เช้าก็ยังยังบ่มีเวลาว่างจะเอามาให้นะก็แล้วมาให้เพิ่นมาหาผมคู่มือให้ออดน่ะ
ร้านเหรียญทองที่ลุงไป
ปลาไทยบ้าน
เหรียญทองโฮมพัดที่ลุงไปซื้ออัน
ซื้อ
ให้แต่ปันกันเปื้อนเหรอ
ซื้อบ่อยๆ
ซื้อวัสดุนี่แหละ
ครับ
มาขอหน่อยกันเพื่อนน่ะ
ครับ
ตัวหนึ่ง
หมู่เดียวกันเที่ยวเดียวกันนี่แหละครับฝากร้านเพิ่นไว้ในเด้อร้านนี้ออด
นอกอาพี่ชัย ช่างพง
เหรียญทองโฮมพัดครับ
เพื่อนนะครับ
ขายวัสดุก่อสร้างอยู่พูนเพิ่นเอามาเฮ็ด
กับ เกียร์บอยนะครับผม
งานเงินเพิ่นอยู่นี่ล่ะครับผม
มันมีอีกอยู่
อืม
โอ้ย
มันเป็นยังไง
เหรียญทองโฮมพาส
เหรียญทองโฮมพัด
มองเขาไปซื้อเมื่อกี้ตัวเนี่ย
กัปตันกัปตัน
มองเขาไปซื้อเขามาแจกเอาเสื้อมาแจกเอาเสื้อมาให้หอดหมองเฮา
อ้าวกัปตันกัปตันหน่อย
ครับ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 เอาขอบคุณหลายๆ
ขับรถหรูว่าแมนแมนอัน
อู้อู้
อ่ะแม่บ้านกับแม่
รถมันมีหลาย
นี่
โอ้ย
คันนะ
ละแม่ครัวเนี่ย
ทำเป็นซุปเปอร์ตุ๊กเตอร์อู้ยพี่ลึกพี่ลึก
เพิ่นมีมี FC โทรมาหาอยู่เด้มื้อเช้า
ว่าหน้าใดคะ
อ่ะ
ทั้งปทุม
เราพอฟื้น
เพิ่นว่าหน้าใด
เพิ่นมาสิฝากหมูมาให้เพิ่นว่าผมโทรหาเพิ่นฝากเขาอยู่โอ้เดี๋ยวเพิ่นพยานอันยังก็แม่ตอนนี้พันว่างรับโทรศัพท์บ่จังได๋หั่นนะ
อ๋อโทรมาหา
บ่
หาไอ้เจ๊บัวก็ได้ตัว
เออนั่นแหละ
หนูเพิ่นบ่ฮู้จักร้านเจ้านะ
โอ้ลืมของให้ผู้ใหญ่มันบ่แม่น
แม่น นี่หลานผมเสียพยายามเมื่อจะไปแรงเทียเพิ่นเพิ่นจะโทรมาอีกเดี๋ยวจะคุยเอาก็ได้
จ้า
ครับ
แม่นบ่พ่อพ่อไปหยังพ่อ
เฮียบอยกินข้าวหรือเปล่าไม่กิน
โอ้ผมกินแล้วกินแล้วก็มานี่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ
กินข้าวแล้วบอกพี่
วัสดุ
กันเด้อนี่เด้อ
วัสดุมื้อเช้าผมไปซื้ออยู่
กินก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
มาแต่บันม่วงเสียค่าไฟอู้ค่าไฟก็ขึ้น
เนาะมันมันฮ้อนเดี๋ยวห้าเปิดพัดลมเด้
โอ้ เสียค่าไฟไปส่งรถสี่ประตู เดือนละหมื่นพุ่นละหมื่นสองเออ
ค่าไฟน่ะบอก
อื้อหือ
แพงค่าไฟตะกี้ละเก้าพันกว่าบาทหมื่นนึงขึ้นไปสองพัน
เสียบอยใจสปอร์ตอยู่แล้วเสียบอย
โอ้ ลุงมันว่านั่นกัน
ซื้อแล้วบ่แม่นเสียบอยเลยเนาะ
ครับ
เสียต้อยบ่ซื้อเสียหยังวะ
แม่นเพิ่นว่าผมอีกซื้อหนึงหั่นนะเออหลายซื้อเขาตั้งผมเด็กตั้งอืม
โอ้มีหลายสื่อ
นี่ออกไปมาแต่เช้าพุ่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นโอ๊ยเฮายากอยู่เฮายังพันได้เข้าไปดอกยังมาเช้าหั่นนะเพิ่นยากคุมลูกน้องเพิ่นเปิดร้านยังมาเช้าเพิ่นมาหาผมมาซื้อหมูนำมาเช้ามื้อเช้าซื้อซี่โครงมาอะตอนบ่ายไปเห็นนั่นก็ไปร้านเนาะก็ไปซื้อเพิ่นว่าเออไหนๆมันก็อยู่นำผมเลยผมก็เลยเอามาให้หั้นนะเพิ่นเอามาให้ผมมื้อเช้ามาอยู่เรื่อยเงี้ยอ่อนนะยังบ่แลงก็สิขี่รถเลาะเล่นแถวนี้ล่ะ
อันนี้ก็เตรียมที่จะไปย่างอีก
ย่างไว้ตอนแรง
อืม
เห็นแต่หมูเด้อหมู่บ้านมันกันย่างบ่สวย
ป้าได้มายังไง ผู้ใดผู้ใดไปใส่หมอ
ตอนแรงสีว่าย่างอันก้อยลิ้นอยู่
บ่เอาลิ้นยังเหลือบ่
จ้า
อืมมื้ออื่นปวดหัวหมูบัดนี้ต้องเอาหัวหมูมาแกะผัด
ห่วย
FC ลุงพลบัดโทรมาทางไหนวะอันเพิ่นบัดสั่งหัวหมูเนาะมันมันผัดได้ลั่นเข้าไปในระบบคอมเขาแล้วนะ
จ้า
เออเพิ่นเพิ่นว่าบ่ให้มาไหว้เนาะ
เอามาเนี่ยเด้อหัวหมูเด้อ
ถ้า
ฮะอันนี้ครับ
เอามาฝากเด้อหัวหมูเด้อ
หัวหมูไอ้คั่วให้นี่เด้อ
แม่น อู้ยเสียกันไปกลัวก็ต้อง
พอแล้วมาเลยเอา
หาเจ้าสิแลเอาบ่
มาแลมันมันเป็นหัวสดตามจริงอัน FC เพิ่นทางเพิ่นไหนวะเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าสิมาเพิ่นมาสั่งหัวไหว้
บ่โอเคสันถ้ามีคนเฮ็ดให้
แม่น บัดนี้เพิ่นผัดโทรยกเลิกผมบัดนี้
อืม
เพิ่นเพิ่นโทรยกเลิกเพราะว่าบ่ให้ไหว้เนาะ
คือคือ
จ้า
บัดนี้ก็เลย
คือตอนนี้เฮายังบ่ยังบ่มีพิธีหยังผมเลยเป็น FC ผมล่ะผมเลยยกเลิกไปครับ
เออยังยังบ่มีพิธีหยังอืม เออก็เลยยกเลิกไปหั่นนะ
ครับ
เอามาเลยบ่ต้องไหวครับบ่ได้บ่ได้มีไหวหยังครับ
บัดนี้ เออบัดบัดบัดนี้มัน
ถ้าบ่ไหวนะเอามา
มันก็อยู่ในระบบคอมของเขาบริษัทซีพีเขา
เอาเม็ดกินอันนี้
ตัวนี้มันออกไหม
ก็เลยสั่งเข้าไปมันมันได้ลั่นระบบไปแล้วนะ
ไปตัวนั้นออก นี่นี่ก้อนนี่
หัวหมูเพิ่นสั่งไปสองหัวเมื่อวาน
ก้อนเจ้ากอล่าสุดนี่
สองหัวได้บ่สองหัว
ตุ๊บ
หัวจักบาท
อันนี้ครับ ผมยังบ่รวมประมาณโลละร้อยนี่ล่ะอืมหัวหนึงก็บ่ฮู้ว่ามันสิหนักจักโล
หัวหัวโลละร้อย
ขายเป็นโลประมาณน่ะ
ครับมันเป็นโลละร้อยครับ
หัว บ่แม่นว่าหัวละร้อยเด้
ประมาณ ประมาณสี่ร้อยนี่ล่ะหัวหนึ่ง
เขาขายเป็นโลแม่นแล้วแล้วแต่น้ำหนักมัน
หัวหนึงก็ประมาณสี่โล
สี่ร้อยห้า
ตะกี้
นี่ล่ะ
ร้อย
โลละแปดสิบบาท
แม่น
เอามาหัวหนึ่งเด้อ
ครับครับตะกี้
โม
ลุงเสียวมาม่างเองบอก
เขาโลละแปดสิบบาทเก้าสิบบาทเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็มั่งเองเนาะเนาะ
มันบ่ได้ยาก
ก็สั่นแล้วก็เอาข้อหมูย่างไปกินกันก็เฮาแล้วเนาะ
อืม
ฮะ
ตั้งแต่เคยพบกันร้อยกินเบอร์ละของเสียบอยู่นะ
ว้ายเสียก็จะ
ก็เป็นหัวตัด
เอาสมองมาหมกเนาะเฮ้ย
กินหมดตัว
มันแซ่บเด้ข้อหมูนะ
เอามามาปอกมันจะมีกิจกรรมร่วมกันเนาะหัวหมูเป็นหัวเนาะ
แม่นะหัวก็มามั่งหัวมัน
ผมสั่งหัวหนึ่ง
มาม่างแม่ครับมาม่างหัว
ผมมาม่าเอา
ครับ
โอ
ลั่น้ระบบไปสองหัวเมื่อวานเพิ่นว่าจะมาหวาน
ตะกี้อะ
ครับ
อยู่กรุงเทพก็เอาอยู่เรื่อยได้หัวหมูนะ
ย่างหัวหมู
แต่ถ้าอยู่กรุงเทพมันตกโลละ
วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์อะนะหยุด
สามสิบสี่สิบห้าสิบบาทนี่แหละ
คอยก็กินง้อมาก
พร้อมกันแล้วเอามา
มาปอก
ไหม
เจ้าเจ้ามีสูตรหมูจะบอกสูตรแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยสูตรแบบเด็ดๆของเจ้ามีอยู่
จูพี่จูพี่มันน่ะดิ
อะไรคือจูบี้
ฮะ เอาเลยจุบิ
เอ้าคือว่าเป็นพ่อครัวอยู่ว่าเป็น้ขายกับ
โอ เอามาหมกเนาะ
ยุคนี้ขายหมูอยุ่กระจับก็จับเรียกกันซื้อน้ำจิ้มกันเนาะ
ก็
นั่นเลย
เอาพี่มานาสูตรน้ำจิ้มนี่หนูหนูนี่ไม่ถูกใจพี่มานาใช่ไหม
อร่อยเหมือนกันแต่เห็นเขาบอกว่าของเขาเนี่ยก็จะมี
ทำไมถามหาสูตรอื่น
ทำไมถามหาสูตรอื่นนะเนาะน้อยใจด้วยเนาะ
เป็นหัวมันจะได้แกะมันมีลิ้นมีแก้มที่โผล่มีน้ำนม
เอา เสียฝากเบอร์โทรหน่อยเอา
ครับนั่นละนั่นละเอามาเลยมาซุปมันน่ะ
ครับ ครับผมจำให้แต่ว่า FC กับเพิ่นก็โทรมาหาผมอยู่เมื่อเช้านี่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่หาถุงใส่ก่อน
อติเจ้าในเด้อคำหนึงเพิ่นว่า
ว่าไงครับ
เวลาจะบอกเบอร์โทรนะเจ้าจะเว่าไว้หลายแล้วว่า
อืมบอกช้า
เอาช้าๆ
อืม
ผู้เฒ่าลี่แล้วลี่
เอา
ๆบอก
อีกกดใส่กระดาษอยู่หั่นนะ
เอาขอเบอร์โทรเบอร์
ถ้าละเทื่อก็จักโทรไปติดใส่เดียวแล้วว่า
ขอเบอร์โทรหน่อยเสียเอา
เอาเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่สี่เก้าเก้าห้าเจ็ด
หาเจ็ดงวด
อ่ะ
ศูนย์
นี่พี่น้องหาเจ็ด
อ่าเจ็ดได้เป็นเพิ่นบอกกดไปหาเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ดกดไปมันมันบอกไว้เนาะเอาเอาไปศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่สี่เก้าเก้าห้าเจ็ดอ่ะ
ศูนย์แปดห้านะคะ เจ็ดสี่สี่เก้าเก้าห้าเจ็ดนะคะ
มันจะบอกเบอร์ไหม
โอเคครับ
สั่งหมูออนไลน์วันนี้นะ
เบอร์โทรไหม ผู้เฒ่า
อย่าลืมนะครับ
ก็ตามนี้นะ
แม่ครับทั้งทั้งทั้งเบอร์โทรทั้ง
สินค้า ที่พีสกินนะครับ
ไลน์กันอยู่ในเบอร์นี่ละ
หมูหมูออนไลน์มาครับ
นะคะ
ครีมอาบน้ำนะ
ครับ
สั่งมาส่งพื้นที่แล้วบอก
ครับ
ครับส่งมาถึงถึงที่โทรมาผมก็มาส่งแหละนะ FC มาโทรมาเมื่อวานคือหมูอ่ะผมก็มาส่งอ่ะที่เพิ่นย่างอะโทรศัพท์มาส่ง
ค่ะ
โทรมาส่งให้ผมนี่แหละตะกี้กับโหเนาะก็มีแต่นางปาดขายหมูอยู่เฮือนซื่อๆพอได้ออกอันนี้แล้วดังกิ้งมองกิ้งมองโทรศัพท์แปลกหลายแท้
โทรศัพท์เจ้าชอกบ่พี่
เบอร์แปลกเนาะฮะ
โทรศัพท์ชอกบ่
บ่บ่ได้ออกจากตัวเลยเด้อ
บ่บ่มันมันสั่นแบบกรึ๊ดกรึ๊ดกรึ๊ดเลยบ่ระวังมันช็อตเด้อ
โทรศัพท์ดัง บ่ก็บ่ได้ตั้งซั่น มันซอดแล้วมันดังดู
สายพี่ใหม่พ่อไหม
อันนี้เทศก่อนฝาก
โอ้
ค่ะ
แม่แม่เอา
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นเอ่อ
มาแต่ปุ๊ ต่างประเทศก็มีโทรมา
เอ่อเถ้าแก่เนาะเถ้าแก่เขียงหมูนะคะที่เอ่อสามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะ
แอดเฟซมายิงไลน์มาไว้ หลาย
โทรโทรตามเบอร์โทรนะคะเช
ออนไลน์แล้วผมก็มาส่ง อยู่ใกล้ๆนี่
อ่า
ใกล้ไฟ
add ไลน์ได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไปเมื่อกี้นะคะ
ไปเสียค่าไฟ บันม่วงนี่แหละ
ถ้าจะสนับสนุนอ่าสั่งหมูสั่งหมูนะคะมาให้ยูทูบเบอร์ที่นี่ก็ได้นะคะ
ผมก็เลยเรือมา เรือว่าก็อยากมาคือข่อยนี่ล่ะมาบ่ได้ก็สิยาก นะ คือว่าคือว่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ร้อยมาบ่ได้หยังไป เมียอ้ายของมาหลายเที่ยว
ไม่ทราบว่าเป็นช่างปูนเก่าอยู่บ่ครับ
ให้ช่างตั้มกกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อะไรครับ